ถึงแล้วนะคะทุกคนถึงวัด ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราพาไปเที่ยวตรงเจดีย์เนาะเพิ่นทำเพิ่งจะครบ หนึ่งปี ตอนนี้ก็จะเป็น บริเวณด้านบนของวัดนะคะ ด้านข้างก็จะสวยงามมากๆเลย วันนี้ลมแรง วันนี้โชคดีมากเลย มีแต่เรามา ปกติก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ